สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers วันนี้ก็ ทีมนี้ ID หัดเป็นไก่ครับ จบภารกิจเลยครับ หลังจากมีข่าวว่าจะอัพ จบเดือนนี้จะมีอัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับระบบ PVP ใหม่ ซึ่งผมก็อาจจะต้อง คิดแผนใหม่ในการ เอาชนะ ก็เลย และกว่าจะคิดได้ก็อาจจะเปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมาเพื่อไม่ให้ผมชนะ ฉะนั้นผมก็เลย ขึ้นตำนานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็ตำนานหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ตกไปเยอะเลยครับ คืออันดับหนึ่งนี้ เปลี่ยนตลอดเวลาครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ หลุดติดร้อยแล้ว ขึ้นที่หนึ่งไปแล้วนะ แต้มสูงสุด 3,360 โอ้โห สูงกว่าอันนี้อีก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละลีกแล้วกัน ดูสถิติก่อนกันไหม พอขึ้นมาก็จังที่เห็นครับ พอขึ้นที่หนึ่งปุ๊บ เราเหมือนจะถูกแบบฟรีเลยอะ เป็น ID ที่ทุกคนอยากตีอะครับ <laughs> เข้าใจใช่ไหม คือแบบถ้าสุ่มหายังไงก็สุ่มหาเจอเราอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ลุมตีกันเนี่ยพอ ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ ที่หนึ่งมั้งตรงนี้ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือ ขนนกมันเหลือ 3มั้ง ก็ใช้ไป2ก็อันนี้ เราใช้ไปเสร็จลงมาก็กะดูว่าแต้มเราขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ ทันดูอยู่ ชนะปุ๊บก็กดเปิดดูภาพ แล้วก็เซฟไว้ละว่าเปอร์เซ็นต์3360 น่าจะประมาณนี้ แล้วสักพักพอไปกด มาดู record ดูสถิติก็เท่าที่เห็น <laughs> โดนไปอีก เฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้ก็ไม่ได้แล้วนี่เลย3360 น่าจะจบที่ตรงนี้ครับ แล้วที่เหลือก็ตีแถม ใครว่าคนไทยไม่ตีกัน <laughs> คือมาเยอะครับ ก็โอเคไม่มีปัญหาแล้วจบภารกิจเรียบร้อยแล้ว เริ่มที่ลีกแชมเปี้ยนแล้วกันครับ เอาเป็นว่า Legend หนึ่งมันไม่ใช่ที่ที่มนุษย์จะอยู่ได้ คือ ทีมรับคุณต้องดีจริงๆ ต้องขั้นเทพอะครับ คือจะอยู่เป็นแชมป์อะ จะอยู่เป็นตำนานอะมันต้องเก่งจริงๆ แต่ถ้าขึ้นไปแป๊บเดียวอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน แล้วเหมือนว่า Legend หนึ่งจะไม่มีลีกเป็นของตัวเองนะครับ น่าจะประมาณว่ามีอยู่ลีกเดียวครับ Legend 1มีอยู่ลีกเดียวอยู่ได้100คนประมาณนี้ ถ้าเต็มก็อาจจะเปิดลีก2บ้างชั่วคราว แล้วพอไม่เต็มก็กลับไปถ้าลีก1ว่างก็ ไปลงลีก1เป็น 1-1 กับ 1-2 แล้ว Legend 2ก็จะเป็น 2-1 2-2 2-3 2-4 ขยายไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละครับ เป็น2 Legend 1อาจจะมี2ลีก Legend 2ก็มี4 Legend 3ก็มี8แล้วขยายไปเรื่อยๆ คือถ้า เขี่ยด้านบนลงมาไม่ได้ก็เราก็ไม่มีทางได้ขึ้นอะไรประมาณนี้ อ่ะแล้วที่แชมเปี้ยนก็สู้กัน ปกติครับ ก็มีครบแล้วครับ ทุกคนมีจอมโจรคิด <laughs> 90%โอ้เป็นอะไรที่ happy มากสนุกสนานเล่นกับจอมโจรคิดทุกวัน <laughs> ทุกเกม คือถ้าจะ รีสุ่มเพื่อไม่เจอจอมโจรคิดก็ สัก10 ล้านนะครับ เงินเต็มไป <laughs> เขาสู้ๆไปแล้วกัน ถ้าแต้มเขาต่ำกว่าเราไม่เกิน50ก็สู้ไปเถอะ เพราะ อย่าช้าคืออย่างที่เห็นถ้าช้าแล้วเวลาเรากำลังไต่ลีกอะ เรามีโอกาสที่จะโดนตีสวนได้ครับ ตีคืนอะเขามาล้างแค้นอะแล้วเรากำลังแต้มพุ่งอะ ตีเขามาได้20เนี่ยเขาตีคืนกลับไป25เงี้ยติดลบตลอดยาวๆกันเลยนะ ฉะนั้นก็ หวังไว้สักเขาอย่าให้เขาต่ำกว่าเราเกิน50แล้วกัน หรือจะเกิน100อ่ะก็ยังดีประมาณนี้ สู้ๆไปเลยจากแชมเปี้ยน1เป็น master อันนี้ก็สู้ปกติครับ แล้วพอขึ้น Legend นี่แหละก็ จะเจอ ผู้เล่นน้อยลงยิ่ง Legend สูง ส่วนใหญ่จะเป็น bot เลยครับนี่ครับ Legend หลังๆคือ bot ล้วนๆเลย เพราะไม่มีคนอยู่ในลีกแล้วครับ เหมือนขึ้นมาเพื่อสู้กับ bot Legend ซึ่งในอนาคตถ้า bot พวกนี้มัน ปรับให้โกงขึ้น ก็ bot ใส่เกียร์ตีป้อมด้วยนะครับ ระวังด้วย แต่ไม่ใช่แบบตีเต็มร้อยนะ แต่ก็ตีได้อยู่ บอทไหนวะ แต่ก็เห็นเลือดป้อมลดเหมือนกันนะครับ แสดใส่ชุดลมสีทอง น่าจะออฟสูงสุดเลยครับ <laughs> เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ แต่เห็นเลือดป้อมรถครับ แต่รถจะช้าไม่ใช่แบบที่ผู้เล่นตั้ง ถ้าผู้เล่นเซตก็ เผลอวุบเดียวจบเลย เนี่ยครับดูสถิติแล้วกันเนี่ยแต้มบวกไม่เยอะเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเราช้าเนี่ยเราจะโดนตีคืนอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้เราขึ้นไปยากกว่าเดิมอีก ฉะนั้นเจอ 18 เจอห่างกว่าเราต่ำกว่าเราไม่เกิน 50 สู้ไปเลยครับ เนี่ยแวบเดียวตีคืนละ เนี่ยลบ17จะเอาเลย คือต้องรีบอะครับ ที่เหลือก็เราสะสมไว้อะ แล้วหลังจากนี้ก็คงจะร่วงยาวๆครับ คือโอกาสที่แรกก็ฝันว่าจะอยู่กันที่ Legend 1ไปเรื่อยๆนะ แต่ดูแววแล้ว ไม่น่าจะทำได้ครับ เพราะน่าจะโดนลุมตีกันกระจุยกระจายเลย แล้วลีก มันจะบอกใช่ไหมว่ารางวัล พอขึ้น Legend สูงๆอ่ะ มันจะได้เพิ่มทีละ20ใช่ปะ เออ ใช่ ตั้งแต่โอ Master เลยใช่ป่ะ 180 200 220 แล้วก็ 240 ระดับ Master ยังจะเหมือนว่าเป็นแค่ทีละ100แต้มนะครับ แต่พอขึ้นระดับ Legend น่ะก็ 200 ครับ ลีกก็ 200 แต้ม น่าจะประมาณนี้นะ 3,265 3,265 เหรอ นี่ฮะ ห่างกันประมาณ 200 แต้ม ก็เท่ากับเราต้องชนะ 10 ตา รวด ในแต้ม ในแต่ละเกมประมาณ 20 แต้มถึงจะขึ้น ซึ่งเป็นถ้าแค่ลีก Master ชนะแค่ 5 ตารวดก็ขึ้นแล้วครับ อะไรอีก เยอะเหมือนกันนะ ก็แนะนำตีผมเล่นช่วงประมาณบ่ายๆ โอ้ถ้าเป็นน้องๆก็ลำบากนิดนึงแล้วกันว่า ไม่น่าจะมีเวลาเล่นหรอก แล้วก็น้องๆอีกบางคนก็แนะนำว่าพี่วันเสาร์ตียาก ก็คือกะขึ้นตำนานหนึ่งแล้วจบลีกเลยไง ซึ่งผมว่าแต่ละคนคงคิดไม่เหมือนกัน เพราะกะหวังรางวัลไง ตำนานหนึ่งมันได้เท่าไหร่อ่ะ 40 60 80 280 ซึ่งก็ อีกนิดเดียวก็เปิดกระชาได้ละ ก็หวังอยู่สัก Master ก็พอแล้วครับ เพราะเหมือนว่าจะอยู่ได้แค่ชั่วคราวนั่นแหละครับ คือขึ้นปุ๊บเหมือนเรา เป็นเป้าเลยว่า ต้องตีไอ้ตัวนี้ทันที ไม่มีสิทธิ์ดิ้นรนอะไรทั้งนั้น ต้องโดนตีแน่นอน โอเค น่าจะจบแค่ตรงนี้ ส่วนทีมครับ ชูครับ พอใส่อย่างนี้เลือดมันจะเยอะขึ้น ไอ้ทำเป็น super master จะใส่โล่อะไรเพิ่มเลือดก็ได้ กดสิ แต่ปลั๊กสูตรก็โอเคครับ ใช้ชั่วคราวไปก่อน โล่มันไม่ค่อยมีนี่ ก็หาพวก กระเป๋าที่มันออฟเลือดเยอะๆไปแล้วกัน ก็น่าจะช่วยได้อีก คือนักเวทต้องประมาณนี้จริงๆครับ เน้นต้าน skill ให้เกิน100อ่ะ จอมโจรคิดด้วย แต่ถ้ามีทีม support ดีๆ ก็แบบมีทั้งมะนาว มีทั้งมาลิ มีทั้งเรอะไรเงี้ย ก็จอมโจรคิดมันก็อาจจะใส่แบบตีแรงๆก็ได้ เพราะยังไงเราก็ปกป้องมันได้ไง เหนื่อยเลย ใช้พลังงานเยอะมากครับ <laughs> กีตาร์ติดอ่ะ ดูอีกรอบ โอ้พอตกมาตรงนี้ก็ไม่โดนตีแล้วครับ แต่จะโดนล้างแค้นนี่แหละที่เราไปตีเขาไว้อ่ะ โอ้ เกิน50ตา <laughs> ทีม defense ก็เอาไม่อยู่เลยเว้ย อ่ะ ไปดู step สักรอบแล้วกัน จะเปิดดูตาที่แพ้ก็ดูไม่ได้แล้วครับ ข้ามขั้นไปเรียบร้อยแล้ว เจอคนไทยว่ะ เห็นป่ะ 3361 เป็นไง อย่างที่บอกป่ะ ก็คือยังไงก็ต้องตีอ่ะ <laughs> อ่ะ ถอยมาก่อนครับ เว้นให้เขาหน่อยดิ ล่วงแล้ว อ๋อ โดนแซง คือพอเป็น Legend 2อ่ะเหมือนบังคับให้ตี Legend 1เลยครับ 3206 ดูทีมดิ ทำไมเราแต้มก็เยอะกว่าเขาอ่ะ เนี่ยเราชอบสุ่มอย่างนี้มาให้ก็ทุเรศเกิน ทุเรศมากครับ โอ้โห แบบต่ำกว่า500แต้มเมื่อกี้ ชนะระบุ10มั้ง แล้วโดนตีคืนแน่นอน แม่ก็กะให้เราเอาไว้ให้ล่วงให้ได้เนี่ย <laughs> คือถ้าอย่างนี้สุ่มเจออีกก็ต้องตีนะครับ เยอะเกินแล้ว โอเค นี่ก็ได้ ไป สักเกม โชว์สเต็ป การที่เจอบอทบ่อยๆ ใช่ว่าจะดีนะ มันลืมไง ลืมสเต็ปว่าเราควรจะเล่นประมาณไหน คือเจอกับบางทีมนี่รู้สึกว่าสบายๆนะ ก็คือเหมือนเขาเจาะทีมเราไม่ได้เลยอะ เนี่ยถ้าไม่มีจอมโจรคิดอะไรเงี้ยเราก็สบายๆเลยอะ แต่ระวังตีป้อมด้วย เขาแช่ไปแล้วใช่ไหม โอเคสบายเลย ไป โอ้โหลดนานนะ เรียบร้อยครับ แพ้ไป2เกมมั้ง ค่อนข้างก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ชนะสูงมากในด้วยวิธีเล่นแบบนี้ จะขึ้นไปอีกรอบไหมล่ะ <laughs> จะขึ้นไปทำไม โอ้ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว มันไม่มีตาที่แพ้ให้ดูแล้ว ใช่ไหม เพราะมันเลยไปแล้ว แพ้เพราะอะไรบ้าง สาเหตุก็ พอมันจะมีสูตรใช่ป่ะ ถ้ามันแช่แข็งเราตั้งแต่ต้นเกมอะ ไม่ใช่แบบแช่แข็งอยู่หน้าป้อมนะ ถ้าแช่แข็งอยู่หน้าป้อมก็น่ากลัวเหมือนกัน คือเปิดเกมมามันแช่เราเลยอะ แบบนั้นก็อันตรายเหมือนกัน ทำให้เรากดดันสุดๆเลย แล้วก็อีกแบบก็ ถ้ามันติดโล่ก่อน แล้วพายุ แล้วพอพายุหมด เราจะพัดกลับแล้วมันแช่เราที่หน้าป้อมเราอะ อันนั้นก็ นะที่แพ้ก็อย่างนั้นแหละ พอจังหวะจะพัดกลับเราพัดช้าไป และอีกฝ่ายมันก็ใส่ตัวตีป้อมด้วย ก็ตุ้มเดียวเหมือนกันเลย ช้าไปวิเดียวจบเลย โอเค น่าจะจบแล้วนะครับ ทีมก็ประมาณนี้ ยื้อแล้วก็ตีป้อม ยังไงก็แนะนำให้ใส่สักตัวครับ ตัวตีป้อม เกียร์ต้องเป็นเกียร์ที่บวกตีกายเป็นตัวเลขและเป็นเปอร์เซ็นต์ ต้องมี1ชิ้นที่เป็นแบบนี้ทั้งตัวเลขและเปอร์เซ็นต์ในชิ้นเดียวกัน เกียร์ฟรีน่าจะเป็นดาบดำไปหาเอาเองแล้วกัน ซึ่งไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่านะ แต่รอกองแก๊งชาแนลเขาทำ <laughs> รอหลายวันแล้ว แต่ที่เหลือก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้หมดเลยครับ ตีกายเป็นเปอร์เซ็นต์ จะค่อนข้างแรงเลย จากไอดีนี้ก็มีชู2ตัวก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะโจมตีไกลมาก ถ้าอีกฝ่ายไม่มีจอมโจรคิดยังไงก็ทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน ไม่มีจอมโจรคิดหรือขาวดำ ลอยป้อมสบายๆ แต่ถ้าเขามีจอมโจรคิดหรือขาวดำก็ บางทีก็อาจจะต้องเสี่ยง แต่จังหวะโต้กลับส่วนใหญ่ก็จะเรียกตัวนี้ไปก็คือ buff ตีแรง2เท่าแล้วก็ buff หลบ skill ก็หวังว่ามันจะหลบ skill ได้ <laughs> หรืออันนี้ buff ติด skill และ buff หลบ skill ก็หวังเหมือนกันว่ามันจะเพิ่มโอกาสหลบ skill ได้ และรวมถึงชูด้วยชู master เนี่ย วิ่งเร็วและหลบ skill ก็หวังว่ามันจะช่วยได้ <laughs> คือบางที item เหลือคนละอย่างเนี่ยแล้วจังหวะเราโต้กลับไปอ่ะบางทีก็โดนยิงโอกาสโดนยิงสวนก็เยอะไง แล้วอะไรอีก เล่นก็เวลา เล่นก็ หัวร้อนมีเปอร์เซ็นต์จะหัวร้อนได้สูงมากก็ <laughs> เปิดเพลงฟังบ้างอะไรบ้างให้มันรู้สึกดีขึ้น และอย่างว่าสุ่มก็เตรียมเผื่อเงินไว้สักล้านนึงอะถ้าจะสุ่มหานะ แต่อย่างว่าแหละก็คืออย่าให้ ต่ำกว่าเราไม่เกิน50แต้มก็ตีไปเถอะ คะแนนมันห่างกันแต้ม2แต้มเท่านั้นแหละแต่ คือถ้าช้าอย่างว่าก็ว่าอีกแล้ว ก็เท่าที่เห็นเปลี่ยนคำ ถ้าช้าก็มีโอกาสที่จะโดนตีคืนแล้วมันก็จะหงุดหงิดกว่าเดิม เผื่อพอเราตีบวกไป20เนี่ยตีคืนทีก็ ส่วนใหญ่ก็30กันเลยนะ เนี่ยโดนตีคืนเนี่ยลบ28เนี่ยทำให้เกมเราช้าขึ้นไปอีก32อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้า ก็เน้นรีบตีไปเลยดีกว่า รวดเดียวขึ้นให้ได้เลยครับ อย่าไปแช่อยู่ Legend 2หรืออะไรอย่างเงี้ย คือพอขึ้นระดับ Legend 2อะไรพวกนี้ก็จะเจอบอทบ่อยขึ้นครับ Legend 3ยังเจอน้อยอยู่ แต่จะสุ่มหาก็ได้ แต่พอขึ้น Legend 2โอกาสเจอบอทสูงมากครับ ประมาณว่ามันไม่มีคู่ให้ตีแล้วไงเพราะ Legend 1เขาอยู่ได้แป๊บเดียวอะ ยังไงก็เป็นเป้าไว้หวดลงอะ เพราะตอนขึ้นไป Legend 1ในลีกมีแค่4คนเองมั้ง 3-4 คน ก็ขึ้นเป็นแชมป์เลยโหโคตรเท่เลยที่หนึ่ง อาจจะเป็นลีกเสริมก่อนก็ได้ลีกหลักก็อาจจะอยู่อีกลีกหนึ่ง แต่แป๊บเดียวก็เท่าที่เห็นครับ5คนรวด <laughs> รวดเดียว โอ้คนไทยแวะขึ้นมาอีกแล้ว ตีป้อม <laughs> นี่ฮะหอกอีว่าก็ได้ นี่ยังไงดาบดำแสดงว่าใช้ได้จริงครับสายฟรีไปหาเอาเลย ตีก็ได้ทุกคนแล้วล่ะ คือถ้าจะใช้วิธีนี้ก็ รีบทำนะครับ เพราะสิ้นเดือนไม่รู้เขาจะปรับแก้ยังไง แล้วทีมตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ใช่ทีมที่เขาจัดไว้ป้องกันนะครับ อาจจะเป็นทีมที่เขาจัดไว้เก็บเลเวลอยู่ พอเขาเข้าใจใช่ไหม คือเวลาเราจะดูทีมป้องกันนะเราอาจจะต้องกด ดูไม่ได้สิ อาจต้องกด Battle นี่คือทีมป้องกันของเขา แต่ถ้ากดไปดูเป็นทีมของเขาอาจจะเป็นทีมที่ใช้เก็บเลเวลอยู่ก็ได้ ฉะนั้นก็อย่าไปกังวลใจ เอ๊ะทำไมทีมอย่างนี้แล้วเราแพ้วะ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ อย่างถ้ากดเข้ามาทีมผม ถ้ากดผ่านลีกตรงนี้ กดเข้าตรงนี้ก็อาจจะ เป็นคนละทีมกับที่จัดไว้ตั้งรับครับ เพราะนี้อาจจะเป็นทีมที่จัดไว้เล่นอย่างอื่น จัดไว้เป็นปกติเก็บเลเวล อาจจะไม่ใช่ทีม defense ตรงนี้ก็ได้ เหนื่อย อ่ะ ไปดูตัวใหม่กัน แล้วเราจะดูตัว top ๆยังไงเนี่ย น่าจะตีป้อมกันทุกคนแล้วมั้ง ตีป้อม <laughs> ก็สังเกตกันเองแล้วกันครับ เวลาจะเข้าไปสู้ตัวนี้แหละตีป้อมได้หนึ่ง มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นตัวตีป้อม อันนี้ก็ เขาก็ทำไว้แสบดีเหมือนกัน คือไอ้พวกนี้มัน buff ตัวเองได้ไง โอ้ย buff โหโคตรแรงเลย โหดร้ายมาก นี่แค่250ตัวใหม่เขาไม่เล่นกันแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหแล้วเราจะไปหาตัวอย่างยังไงอะถ้าเขาเล่นตีป้อมกันหมดเนี่ย ก็เหมือนจะทำพลาดแล้วเปล่าวะ ระบบเกมก็อาจจะพลาดก็ได้นะ คงไม่ได้ดูแล้วล่ะครับ ตัวตีป้อม เอ้ย ตัวใหม่ แล้วพอขึ้นไปได้ก็อย่าไปยึดติดครับ ถ้าจะถูกตีลงก็ปกติครับ คือยังไงคุณก็โดนรุมตีชัวร์ๆชื่อคุณนะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่แล้วล่ะ มันก็ดูเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจวะ <laughs> ที่ขึ้นมาระดับกับเดียวกับพวกนี้ได้ พูดตรงๆ ถ้ามันตีป้อมไม่ได้ก็ มันก็พอชนะได้อยู่แหละ แต่คงไม่ง่ายอย่างที่เห็นหรอก แป๊บนะ เปิดหาอยู่ครับ ไม่เจอเลย อ่ะงั้นก็ช่างมันแล้วกัน คุณธนพลมีครับไปทวงกับเขาแล้วกัน <laughs> เขาเปิดได้อยู่กับไอ้ตัวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำ master หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็นตัว ultra หรือเปล่านะ ก็ไปทวงกันเองแล้วกัน รอเขารีวิวแล้วกัน ผมก็รอตัวใหม่ เส้นเดือนแล้วกันครับ ตัวนี้ก็ คือช่วงนี้มันตีป้อมได้ไง ก็ไม่แคร์ ก็ช่วยไม่ได้ ทำให้เราบีบให้เราตีเอง ใช่ไหมล่ะ ก็ชอบยื้อเหมือนกันแหละ แต่ถ้ายื้อแล้ว ฉลามโดนตาในดอกเดียวอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะสู้ยังไงอะ แถมบอทก็กวนตีนอีก ใช่ไหมล่ะ <laughs> บอทมันปกติที่ไหนอะ แช่แล้วหน้าป้อมอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วก็อีเวนต์อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ผมอดแล้ว Invite Friend 5 คนได้กล่องหนึ่ง กดช่วยเหลือเพื่อน ผมดันกดไปก่อนเลยครับ เสียดาย เข้า training 1 ครั้งได้ 6 ดาว แล้วก็แลก double ไป ย่อย100ได้มาอีก100ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ ก็เอาเป็นว่า เตรียมบี้เท่าไหร่ดี ถ้าเล่นแบบผมนะ เล่นแบบการันตีว่าเปอร์เซ็นต์ชนะสูงสูงนี่นะ ก็100บี้ก็อยู่หรอมั้ง6ลีกป่ะ มาสแชมเปี้ยน2ด้วยมั้ง ผมขึ้นจากแชมเปี้ยน2มา master อีก3ลีก legend อีก master 1อีกขึ้นมา7ลีก ก็ ไม่ได้จะถึง100บี้ ประมาณ100แหละครับ จำไม่ได้หรอก เพราะเวลาขึ้นลีกมันก็กดได้บี้เพิ่มไง แต่พอขึ้น legend 2เนี่ยจะเจอบอทเยอะขึ้นครับ ก็ค่อนข้างสบายใจ ฉะนั้นช่วงนั้นก็รีบขึ้นไปเลย รวดๆไปเลย แต่ไปชะลอครับ เพราะถ้าขึ้นมาใหม่ก็จ่ายใหม่ไง โอเค แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดี